ในโลกของอุตสาหกรรมอาหาร ความเร็ว ความแม่นยำ และความสม่ำเสมอ คือหัวใจของการผลิต สวัสดีค่ะ บริษัท DP Food and Bakery Equipment เป็นบริษัทในเครือบริษัท D Package Sales Service 2010 และนี่คือเครื่องขึ้นรูปนักเก็ตรุ่น
9
DPC XJ 400 ออกแบบมาเพื่อการผลิตเชิงอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ ตัวเครื่องผลิตจากสแตนเลสแท้ Food Grade 304 ควบคุมด้วยระบบดิจิตอล ใช้งานง่าย ปรับแรงดันและความหนาได้ตามสูตรของคุณ กำลังการผลิตสูง ขึ้นรูปได้สวย เท่ากันทุกชิ้น รองรับความหนา 6-25 มิลลิเมตร ตอบโจทย์ทั้งโรงงานเล็กและลายผลิตขนาดใหญ่ ช่วยลดต้นทุนแรงงาน เพิ่มความเร็ว และยกระดับมาตรฐานสินค้าของคุณให้แข่งขันได้ เครื่องผลิตนักเก็ตรุ่น DPC XJ 400 ตัวช่วยสำคัญของธุรกิจอาหารยุคใหม่ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อเราได้เลย